ไม่รู้อ่ะ ก็ เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าใครชื่นชมก็ขอบคุณนะคะ รับไว้หมดเลยค่ะ ก็ดีใจค่ะ นัทว่าก็อยู่ที่ energy มากกว่าเนอะนัทว่าตอนนี้มันเหมือนกับว่าได้ทำอะไรหลากหลาย ได้ไปนู่นไปนี่ได้เจอเพื่อนฝูงผู้คนได้มีงานดีๆ มีคนล้อมรอบดีๆมั้งก็ energy มันดี
มีคนทักว่าหน้าเด็กลงไหมคะพี่นัท
เหรอคะ
มีคนทักไหมคะ
มีบ้างค่ะมีบ้างมีบ้างเขาก็แล้วแต่บางคนส่วนใหญ่จะบอกว่าเอ้ยตัวจริงดูยังดูเด็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะดูอาจจะเด็กกว่าในทีวีอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> อืม อืม
อันนี้ก็ได้ยินมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วค่ะจริงๆเพราะว่า เหมือนอาจจะหน้าทรงนี้มาตั้งแต่เด็กมั้งเมื่อก่อนแบบว่าเป็นสาวเร็วไงเมื่อตอนเด็กๆตอนอายุ13นี้ก็เล่น
อ่า
เล่นเป็นคนอายุ20กว่าแบบไปแล้วอะแล้วตอนนี้มัน28แล้วก็เลยแบบว่า
เออ
<laughs>
<laughs> ตอนนี้ 28
เราเล่นนะ หยุดไว้ที่28ไงคะเราก็ต้องสะกดจิตไปว่า28แล้วเราอยู่ที่ 28มันก็จะกลายเป็นอย่างนั้นไปเฉยเลยอย่างเงี้ย
เออ อ๋อ เออ
คิดเองนะ
<laughs>
<laughs> เราเล่นเราเล่นเคล็ด
ถือเป็นเคล็ดลับเนาะ
ลับคือสะกดจิตว่า ไม่หรอกค่ะ energy ดีกว่าอยู่ที่ข้างในเราสนุกมีความสุขค่ะ
อืม <laughs> ความ
เพลินเพลินเพลิน
อึ้งอยู่อึ้งอยู่คือเรียกว่าเราสตาร์ฟเราบอกว่าเราสตาร์ฟ 28
ขอสตาร์ไว้ที่เท่านี้
ตั้งไว้ตั้งแต่ตอนนี้ตั้งแต่ทุกครั้งที่
ไม่หรอกคือพอคนถามใช่ไหมว่าอุ๊ยทำไมยังไงคือมันเหมือนในใจเราข้างในเรามันคิดอะว่าแบบว่าเรายังแบบเท่านี้อยู่เลยอะแล้วมันก็จะทำให้แบบว่าเวลาสิ่งที่เรา แบบออกไปอะ
อืม
มันรู้สึกว่าถ้าเราคิดว่าเราแบบโอ้โฮ เราไม่ไหวแล้วอะอายุเท่านี้แล้วอะไปคิดไปตามตัวเลขอะตอนนี้แบบอายุไม่มีจริงนะคะ
อืม
คือถ้าเราทำตัวแบบ เราไม่ใช่แบบโอ้ไปทำเสียเด็กเกินเบอร์แต่แค่เรารู้สึกว่าเรายังสดใสเรายัง โอเคอยู่อะไรอย่างเงี้ยมันต้องเริ่มจากตัวเราเองก่อนว่าเรารู้สึกแบบนี้อะข้างนอกมันก็จะเป็นอย่างนั้นแต่ถ้าเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันดูอย่างงี้จังเลยมันก็ตามเฮ้อไปตามมันจะตาม
อ่า อืมอืมอืม อืม
energy นัทว่า
จริงจริงๆเราเครียดไหมคะเวลาเรามีแบบริ้วรอยขึ้นมาหรืออะไรนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยพี่นัท
เครียดไหมที่มีริ้วรอย ก็มีบ้างแต่ไม่มากเพราะว่าเป็นเรื่องธรรมชาติ
เออ
เราต้องมองว่าแบบธรรมชาติมันเกิดมาทุกคนมันก็ มันไปตามทุกๆวันอยู่แล้วแต่ว่าการที่มันมีมันก็บ่งบอกถึงการที่เราก็ใช้ชีวิตอะมีความสุขแต่ว่า เราถ้ามันมากเยอะๆเราก็ค่อยไปดูแลอะไรเงี้ยเอาตามให้มันดูธรรมชาติให้มันดูแบบไม่จนเกินไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วอย่าไปเครียดอะไรกับมัน
อืม อืม
มันไม่จริงๆมันไม่ได้อยู่แค่ภายนอกอย่างเดียวหรอก
อ่าอะไรที่
แต่มีบ้างก็ดีมันจะได้ดูแบบ สม
สมวัย
ดูปกติอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าก็
สมเออเออเออ
อายุก็28แล้วมันก็ต้องมีบ้างริ้วรอย
เออ <laughs> ชอบมาก
เหมือนบางทีเรา
จะ 28ไปไหน
อะไรที่ทำให้เราไม่เครียดคะพี่นัทไม่
มันไม่มีหรอกว่าอะไรที่ทำให้เราไม่เครียดจริงๆอะเราอะสามารถเครียดกันได้ทุกวันแหละ
วิธีการ อืม
แต่มันอยู่ที่เราเสพพี่นัทว่าจริงๆอะสื่ออะสำคัญว่าพี่นัทเนี่ยเป็นคนไม่ค่อยดูข่าวอะไรเครียดๆด้วยแหละลองสังเกตดูนะว่าเฮ้ยถ้าเกิดเราดูคลิปอะไรที่แบบ
อะฮะ
น่ารักๆคลิปสัตว์คลิปคนรักกันคนมีความสุข energy ดีๆอะมันจะสังเกตว่าเราจะมีความสุขไปด้วยอะ
อื ม อืม
แต่พอเราเครียดปุ๊บเนี่ยเราจะเริ่มแบบ มันเริ่มแบบหายใจจะสั้นลง
อือๆ
มันเริ่มจะลืมหายใจไหม เราจะเริ่มแบบ เออร่างกายมันไม่ flow อะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่นัทก็เลยรู้สึกว่าเออเราลองเปลี่ยนวิธีการเสพสื่อแล้วก็ฟังบ้างนิดหน่อยแล้วก็ปล่อยๆผ่านๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อา
แล้วว่าวิธีอีกอันคือการหายใจ
อืม
พยายามแบบว่าอย่าลืมหายใจลึกๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
หลายๆคนชอบแบบว่าพอถึงเวลาอาจจะแบบพอเครียดๆอะสังเกตว่าเราจะแบบหายใจสั้นลงตื้นขึ้นมันก็จะพอหายใจตื้นๆมันก็จะไม่ค่อย
ค่ะ
หน้ามันจะไม่เด้ง <laughs> ค่ะที่เหลือก็ค่อยพบแพทย์เอา <laughs> นอกเหนือจากนั้นถ้าเหนือการควบคุมก็ค่อยว่ากันค่ะ
อืม <laughs> อ๋อ
เรียกว่าตอนนี้เราแบบว่ามีวิธีการตั้งรับกับ ความเครียดหรือปัญหาอะไรในชีวิตอะไรอย่างงี้แบบนี้ไหมคะพี่นัท
ใช่ ก็อย่างที่บอกค่ะไม่เป็นไปไม่ได้หรอกที่เราจะไม่เจอความเครียดแล้วการบางสิ่งบางอย่างเราได้ผ่านบางอย่างไปบ้างแล้วอะอุปสรรคความทุกข์มันมีเข้ามาอยู่แล้วแล้วมันมีมาแล้วมันก็ผ่านไปแล้วเราก็จัดการมันได้แล้วแล้วเราก็รู้แล้วว่าเฮ้ยจริงๆแล้วอะความทุกข์มันก็เกิดจากความคิดของเรานั่นแหละพอเราคิดมันก็ทุกข์
อืม ค่ะ อืม อืม
เพราะฉะนั้นเราก็รู้แล้วว่า ประเด็นของมันคือความคิดแล้ว
อะฮะ
แล้วเราก็เลยลองมาจัดการกับความคิดเราดูซิแค่นั้นเองเราก็เลยดูซิว่าตอนนี้เรากำลังคิดอะไรอยู่พอคิดแล้วเรารู้สึกอย่างนี้อยู่แล้วพอเราจัดการได้มันอาจจะไม่ได้ง่ายตั้งแต่แรกอะค่ะแต่ว่าถ้าเราทำบ่อยๆเหมือนกันถ้าเราเครียดบ่อยๆมันก็เหมือนฝึกตัวเองให้เป็นคนเครียดฝึกให้ตัวเองมีความทุกข์แต่ถ้าเรากลับด้านกันเราฝึกตัวเองให้
อืม อืม
รู้ว่าแหละว่าเครียดก็เข้าใจมันไม่ต้องไปบังคับอะไรมันแต่มองมัน
อืม อา
มองเสร็จแล้วก็อ๋ออย่างงี้งั้นลองปรับอย่างงี้ซิเออก็ดีนี่ แล้วก็ทำเหมือนออกกำลังกายค่ะพอเราจำความรู้สึกนี้ได้ว่าเอออันเนี้ยมันดีอ๋อรู้สึกดีขึ้นเพราะเราได้ฝึกแบบนี้นะอะไรอย่างเงี้ยก็จำความรู้สึกนั้นไว้แล้วก็ฝึกมันบ่อยๆเดี๋ยวมันจะกลับด้านกันเองค่ะ
เลยเป็นที่มาของสวยคงกระพัน
จะบอกว่าสวย
<laughs>
มันก็อาจจะทำให้เป็นเรื่องของพลังงานนั่นแหละมันเป็นเรื่องของพลังงานนัทว่าจริงๆทุกคนสวยในแบบของตัวเองทุกคนสวยหมดทุกคนดูดีหล่อหมดแต่ว่าแค่เราไม่ได้รู้สึกมันจริงๆไง
เออ อืม
ถ้าเรารู้สึกว่าเราโอเคอะเราจะ ไม่มีอะไรทำอะไรเราได้อะ
อืม
ตัวเราอะเราต้องรักตัวเราเองก่อน
อ่า
เราต้องมีความสุขกับตัวเราเองให้ได้ก่อนแล้วเดี๋ยวมันที่เหลือมันตามมาเองมันไม่ต้องไป ซีเรียสกฎเกณฑ์อะไรมันมากลองใช้ชีวิตแบบชิลๆดูบ้างบางเรื่องที่จะต้อง
อืม
ซีเรียสก็ซีเรียสไปเพราะว่าเป็นคนจริงๆก็แอบก็มีคนเป็นคนที่แอบตื่นเต้นเป็นคนซีเรียสเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะถึงเวลาก็มีความเครียดกังวลเหมือนกัน
ค่ะ อืม
แต่ก็ค่อยจัดการไปค่ะมนุษย์เราแบบสามารถทำอะไรได้ทุกอย่างอยู่แล้ว
สุขภาพมีความสุขแล้วหัวใจมีความสุขหรือยังคะ
เอเนจีความรักเป็นยังไง
<chuckles>
ความรัก
บ้างคะตอนนี้
เออ
หัวใจ
<laughs> โอ้โห
<laughs>
ถาม energy ความรักเหรอคะถ้าแบบว่าเป็น คนรักอะไรอย่างเงี้ยยังไม่มีค่ะยังไม่มีเข้ามา
อืม
แต่ว่ามีคนคุยเหรอ
อืม
คนคุยเหรอคะก็ยังไม่มีก็คุยได้หมดเลย <laughs>
เอออย่างที่เราบอกก่อนหน้านี้ที่บอกว่าไม่ว่าจะเพศไหนเราก็คุยได้หมดเลย
โอเพน
เออที่พี่นัทบอกว่าเปิดรับอะไรอย่างเงี้ย
เปิดรับโอเพน
หมายถึงว่าเปิด
แบบว่าทุกไม่ได้ปิดกั้นเรื่องความรักอะไรแบบ
ไม่กีดกันเรื่องความรัก
อ๋อไม่ได้ปิดกั้นใช่ไม่ได้ปิดกั้นความรักจริงๆถูกต้อง
เนี้ยค่ะ
อืม
ค่ะก็ยังมองว่าความรักเป็นเรื่องที่สวยงามอยู่แต่ว่าก็แค่ยังไม่ได้มีแบบใครเข้ามาแบบที่เป็นแบบว่าเออเขาเข้ามานะอะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นเองก็ยังไม่มีค่ะ ไม่ จริงๆจริงๆนะจริงๆ
แต่ว่าเปิดใช่ไหมคะ
แต่ก็ จะบอกว่าเปิดยังไงอะไม่ได้ปิดแล้วกัน ก็คือไม่ได้เปิดเหรอหรือเปิด <laughs> ไม่ใช่เหรอ
<laughs>
<laughs> ก็เหมือนว่าอาจจะแบบ
คือไม่ได้ปิดชิลๆสบายๆคือแบบว่า
อ่าจะมาก็มาไม่มาก็ไม่เป็นไร
เอออยากมาก็มาก็คือถ้ามาก็มาได้มาได้ไม่เป็นไรจะมาแบบในรูปแบบของความเป็นเพื่อนอะไรก็ได้มันไม่ใช่แบบว่าอุ๊ยมาแล้ว
อ่าฮะ
เดี๋ยวเราจะรู้เองแหละอย่างที่บอกอ่ะมันจะค่อยเราจะรู้ด้วย feeling เองว่าเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ก็ลองทักมาก่อน
<laughs>
<laughs>
ลองทักอะไรอย่างงี้
ลองทักเออทัก
เออแต่ว่าแต่คนอาจจะไม่เชื่อว่าแบบ
อืม
พี่นัทอาจจะยังโสดอะไรเงี้ยเขาอาจจะไม่กล้าเข้ามาหรือเปล่าคะอะไรเงี้ยเคยแบบเคยมีคนมาตั้งคำถาม
เอออันนี้พี่นัทก็ไม่รู้ เออพี่นัทก็แปลกใจเหมือนกันว่าเอ๊ะทำไม อาจจะไม่กล้าก็ได้หรือ ก็แล้วแต่เลยจริงๆพี่นัทก็ไม่ได้ติดอะไรตรงนั้นนะเพราะว่านัทก็ไม่ได้เป็นคนที่จะต้องแบบไปอะไรใครเท่าไหร่ใช่ไหมคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครเอยอยากจะเป็นเพื่อนเข้ามาได้หมดจริงๆไม่มันทุกอย่างเลยว่ามันคงมีวิธีของมันแหละว่าจะเข้ามา feel ไหนอย่างเงี้ยค่ะ
เพื่อนๆเราชงไหมฮะแบบคนรอบข้างแบบว่าเฮ้ย
มีแบบว่าคอย
หนุ่มคนนั้นน่าสนใจหรืออะไรอย่างเงี้ย
อุ๊ยคนนี้ดีนะอะไรแบบนี้มีแบบว่าคอยจับคู่ให้ไหมคะ
ก็มีบ้างมีบ้างนิดหน่อยแต่ว่าแบบเอ้ยแค่แบบเอ้ยอยากจะนั่นเราก็ว่าค่อยว่ากันเอออะไรเงี้ย
เอ้ย อืม สเปคเราเปลี่ยนไปไหมฮะ
โอ้สเปคมันแบบ
พี่นัท
สเปคเหรอ นัทก็ยัง อ่ะจริงๆตอนนี้สเปคมันก็ไม่ได้มีแบบมากขนาดนั้นนะคือถ้าเจอมันใช่มันจะรู้เองอะแต่ว่าก็ยังชอบคนแบบ
อ่า เอาแค่คลิก
energy ดีๆอะนัทว่ามันต้องเป็นคนที่ค่อนข้างคล้ายๆกันนะ
อื
คนที่
ม
ไปมาแล้ว
ไปมา
<chuckles> White balance อีกรอบค่ะ
คือนัทว่าจริงๆสเปกอะนัทชอบคนแบบมีเสน่ห์คนแบบว่า
อ่าฮะ
เอ้ย คิดหรือพูดอะไรไปในทางเดียวกันน่ะมันต้องคนแบบ feel คล้ายๆกัน เราไม่ได้ต้องการใครมาเติมเต็มเรา
อ่า
เพราะเราก็เต็มละ
เต็มอิ่มแล้ว
เราก็ไม่ต้องไปอะไรเราว่าจริงๆมันต้องคนที่แบบ energy เดียวกันพูดจาคลิกกันเดี๋ยว
เออ
มันจะรู้เองอะว่าเออใช่อะใช่อะ